อึ๊บวันนี้แม็กจะมาประกอบพัดลม ว้าออกมา
แมง
แม็ก ฮ่าฮ่าฮ่า อึ๊บชึบชึบ อึ๊บ ว้า ไหวไหมไหวไหม ไหว อ้าว อ้าว อึ๊บ อึ๊บหมุนรอบทิศ อ้าวเอากล้องออก
นี่
เอากล้องออกก่อนเอากล้องออกไปข้างนอกก่อน ขวางกล้องขวางเอาออกมา ไว้นั่นก่อนก็ได้มาโอเค
นี่
อันนั้นไว้ก่อนประกอบตัวนี้ก่อน อันนี้ไว้ก่อน มา ประกอบตัวนี้เสร็จก่อนแกะถุงแกะถุง
สร้าง สัง
แกะเลยฉีกถุงเลย ชุบ
เย่ เจ
ได้ไหมครับ ได้
ทู สัง
ได้ไหม
ได้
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 ธรรมดา นู่นเอานู่นมา แกะถุงออกแกะถุงออก อันนี้ หมุนอันนี้ออกเนี่ย หมุนตัวดำเนี่ยสองตัวเนี่ยออกเลยหมุนออกเลย
อุ้ย
หมุนออกหมุนออก อย่าไปเล่นสายไฟอ่ะเดี๋ยวขาด ต่อไปเอาอะไรมาชอบอะไรมาประกอบอยู่ไหน
นี่ไง
นี่ไง
ได้ ได้ โต เป็น เป็น
เอาไหนก่อน
อืม
นี่ นี่ก่อน เอานี่ก่อน
ต้ม อาดอน
นี่เอาตะแกรงฝาหลังก่อน
ดอน อา
อ้าวใช่แบบนี้หรือ
ได้ ดอน
ไม่ก่อน อันนี้ใช่อันนี้ถูกต้องกลับด้านกลับด้านก่อน
อืม เย้
โอเคเหรออ้าว
นี่ ไป
ใบยังไม่ใส่นี่
ไป ไป
เอาน็อตมาใส่ก่อน
นอน
น็อต ใส่
อืม
โอ้ยโอ้ย
เย้ เย้
แม็กจับตะแกรงสีดำไว้มาเดี๋ยวพ่อหมุนให้ เอาใบพัดลมมาใส่
ฮะ
ใบพัดลมมาไหนใบพัดลมอ่ะ
ที่ไหน
ใบพัดลม อันนี้ยัง เอาใบพัดลมมาก่อน
ไอ้ นี่ อ่านี่
คิดนานจะกินเนี่ยมีขนุน
ปิดตบไปปิด
สุกงอมเลย
ตบปิดตบปิด
ต้องกินขนุนก่อน
ตบ เก๋ เก๋ อ่ะเงะเงะ
ใส่
ไป ไป อ่ะ
ใส่ใส่ ได้ไหมครับ
ได้
อ้าวได้ก็ใส่เลย
อ่ะได้
ไม่ได้
ก็
ให้พ่อใส่เงี้ย
อืม นี่
นี่ ถูกต้อง หมุนหมุน จับไว้ เออจับไว้จับให้แน่นจับให้แน่นนั่นแล้ว ขันให้แน่นๆ แน่นยัง
นั่น
อ้าวแน่นแล้วต่อไปใส่อะไรอีก
นี่จำ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไม่
เอาใหม่
เจ๊
เสร็จยัง เสร็จเสร็จยังไงสุดยอดเปล่า
ยอด
รอ อันแน่ ไหนรอไงใหม่เอาใหม่ที่รอใหม่ดิ รอใหม่สิ โอ้รอ สุดยอด สุดยอดไงสุดยอดอ่ะ
จุด
อย่างนี้ดิมองอย่างนี้ดิ ไหนเต้นโกโกวาทำไงโกโกวา โกโกวาโกโกวา ครับ ชุดโกโกวาเหรอ ซื้อไง
นี่
น่ารักอ่ะ